จรวด AI ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีอนาคต แต่เป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนโลกธุรกิจอย่างแท้จริง ในยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ AI ไม่ได้แค่เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่พูดถึงแต่กลายเป็นตัวเร่งความคืบหน้าของธุรกิจทุกอุตสาหกรรมทุกบริษัทต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่ที่สุด คือการปรับตัวเพื่ออยู่รอดและเติบโตในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการล่าช้าอาจทำให้เราถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โดยไม่มีทางกลับมาได้ คุณธีรานนท์ ศิริกุลพิริยะ ผู้ก่อตั้ง Insighters สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า และผู้บริหารระดับสูงของ s e r v e n p กล่าวว่า งานนี้ไม่ใช่เพื่อพูดถึง AI แบบที่ซับซ้อนหรือไกลตัว แต่เราจะพาคุณเข้าใจ AI ในมิติที่ลึกกว่านั่นคือ ความเข้าใจมนุษย์ เพราะ AI ที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่แค่สามารถคำนวณเร็วที่สุด แต่คือตัวที่เข้าใจความต้องการความรู้สึกและพฤติกรรมของลูกค้าและทีมงานได้อย่างแท้จริง งานนี้เป็นการพิสูจน์ว่า AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือลดต้นทุน แต่เป็น partner ที่ช่วยปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์และสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดให้ธุรกิจนี่คืองาน AI ที่โคตรเข้าใจมนุษย์ ที่พร้อมจะเปลี่ยนโลกธุรกิจของคุณไปตลอดกาลหมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยม4แกนหลักสำคัญที่จะช่วยคุณเติบโตด้วย AI การเปลี่ยนแปลง AI จากเครื่องมือสู่แกนหลักของธุรกิจ ในอดีตการมีเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียอาจเป็นข้อได้เปรียบ แต่ตอนนี้สิ่งเหล่านี้คือมาตรฐานที่ทุกธุรกิจต้องมีเช่นเดียวกัน AI คือความสามารถในการแข่งขันใหม่ที่ขาดไม่ได้ไม่ใช่แค่การซื้อซอฟต์แวร์หรือจ้างโปรแกรมเมอร์ แต่คือการเปลี่ยนวิธีคิดและโครงสร้างธุรกิจทั้งหมดตั้งแต่การวางกลยุทธ์ไปจนถึงการทำงานจริง AI Transformation คือการเปลี่ยนผ่านสู่องค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ซึ่งจะส่งผลต่อทุกด้าน การตลาดยุคใหม่ วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเพื่อสร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคลที่เหนือกว่าคู่แข่ง ประสิทธิภาพการทำงาน ใช้ระบบอัตโนมัติและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มความเร็ว โมเดลธุรกิจใหม่ สร้างผลิตภัณฑ์บริการและช่องทางรายได้ที่ไม่เคยมีมาก่อน การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ธุรกิจให้พร้อมกับ AI เทคโนโลยี AI ที่ดีที่สุดก็ไร้ประโยชน์หากองค์กรยังคงใช้กระบวนการเดิมๆความท้าทายไม่ใช่เทคโนโลยี แต่คือการปรับเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจให้สอดคล้องกับศักยภาพของ AI ประเด็นสำคัญที่ทุกธุรกิจต้องเจอ โครงสร้างข้อมูลทำให้ข้อมูลที่มีกลายเป็นทรัพยากรที่ AI ใช้งานได้จริง การบูรณาการ AI ผสาน AI เข้ากับกระบวนการทำงานทุกมิติ การวัดผล สร้าง KPIs เพื่อให้แน่ใจว่าการลงทุนใน AI มีผลตอบแทนที่ชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจในยุคนี้ไม่ได้วัดจากใครมีเทคโนโลยีที่ดีกว่า แต่วัดจากใครปรับตัวได้เร็วกว่า การนำ AI มาใช้จึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดสำหรับธุรกิจที่ต้องการไปต่อ การพัฒนาทักษะมนุษย์ให้ทำงานร่วมกับ AI ความกังวลว่า AI จะแทนที่มนุษย์กำลังถูกแทนที่ด้วยความจริงที่ว่า คนที่ใช้ AI เป็นจะเข้ามาแทนที่คนที่ไม่ใช้ AI การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ คน การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมรับเทคโนโลยีใหม่และการพัฒนาทักษะพนักงานคือหัวใจแห่งความสำเร็จ People Transformation จะเน้น ทักษะอนาคต พนักงานต้องเรียนรู้ Data Literacy Critical Thinking และการใช้เครื่องมือ AI บทบาทผู้นำในยุค AI ผู้บริหารต้องปรับวิธีคิดและการตัดสินใจในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล วัฒนธรรม AI ส่งเสริมการทดลองลองผิดลองถูกและเปิดรับการเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีที่ดีที่สุดจะล้มเหลวหากคนในองค์กรไม่พร้อมที่จะใช้มัน People Transformation จึงไม่ใช่แค่การอบรม แต่คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งเพื่อให้องค์กรเติบโตได้อย่างยั่งยืน AI ช่วยสร้างรายได้ในยุคนี้ AI กำลังกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ผู้คนสร้างรายได้ได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ขายสินค้าบริหารงานส่วนตัว หรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานทำให้ AI ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่เป็นตัวช่วยสร้างโอกาสทางการเงินสำหรับผู้บริโภคโดยตรง สร้างคอนเทนต์และรายได้เสริม AI ช่วยทำรูปวิดีโอคำบรรยายทำให้ผู้ใช้ขายงานหรือทำการตลาดได้ง่ายขึ้น E-commerce Social Selling AI วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าแนะนำสินค้าและช่วยปิดการขาย Upskill Freelance ผู้คนใช้ AI เป็นตัวช่วยเรียนรู้หรือทำงานฟรีแลนซ์ เช่นแปลภาษาเขียนโค้ดออกแบบ Productivity Time Zone ลดเวลาทำงานซ้ำๆ เปิดโอกาสให้ผู้ใช้โฟกัสกับงานที่สร้างรายได้จริง Personal Branding AI ช่วยให้บุคคลสร้างภาพลักษณ์ดิจิทัลทำให้ต่อยอดเป็นอาชีพหรือธุรกิจส่วนตัวได้ พลุกระดาษ AI Thailand Conference 2025 x Bitkub Summit 2025 Gateway to the Future งานสัมมนาด้าน AI เพื่อธุรกิจที่ยิ่งใหญ่และครบวงจรที่สุดในประเทศไทย รวบรวมผู้บริหารระดับแนวหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและนักยุทธศาสตร์ชั้นนำไว้ในที่เดียว เตรียมพบกับสุดยอดองค์ความรู้กรณีศึกษาที่นำไปใช้ได้จริง และโอกาสในการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจที่ประเมินค่าไม่ได้เพื่อเตรียมองค์กรของคุณให้พร้อมสำหรับอนาคต งานจัดขึ้นในวันที่ 25 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮอลล์ 3 ถึง 4 อย่าพลาดโอกาสในการกำหนดอนาคตธุรกิจของคุณด้วย AI ลงทะเบียนเข้าร่วมงานฟรีและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่ https://go.insighters.ai/2025?ref=code คุณคิดว่า AI จะแทนที่มนุษย์ หรือช่วยให้มนุษย์เติบโตมากขึ้น แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เลย